ที่ผ่านมาในเมืองไทยไม่เคยมีใครทำแบบนี้เลยนะครับเพราะว่า ศาลนั้นถือว่าเป็นสถานที่ที่มีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนแล้วก็ไม่ว่าเกิดความขัดแย้งอย่างไรก็ทุกอย่างจะไปจบลงที่ศาล ถ้าเราไม่ไม่ยอม ให้เรื่องมันจบลงที่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย สังคมจะอยู่ไม่ได้นะครับ สวัสดีครับแฟนรายการ Live Talk นะครับวันนี้มาพบกันแบบ มือสั่นกันอีกแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณเรามีนัดกันที่เพจของดร.จักรพันธ์ชูเพชรนะครับเมื่อวานนี้ก็ต้องขออภัยที่เข้ามาทำรายการช้าแล้วก็ทำรายการช่วงเวลาสั้นๆเพราะติดภารกิจ พอสมควรเลยนะครับเมื่อวานนี้ส่วนวันนี้ก็เหมือนกันครับนี่เพิ่งเดินทางออกมาจากภารกิจไปงานชาปนไปงานสวดพระอภิธรรมนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับคุณปิยมณีเข้ามาก่อนเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยจากจตุจักรของเรานะครับคุณ คูณนะครับสวัสดีค่ะนะฮะ ต้องขอโทษทีนะรถมือมันสั่นก็ต้องอ่านก็อาจจะลำบากหน่อยคุณโจโจ้เข้ามาแล้วจากสิงคโปร์ขอบคุณมากๆเลยนะครับตอนนี้ใครอยู่ใน ช่องทางที่ติดต่อกันได้บ้างครับคุณชนาภามาแล้วนะครับอ๋อขอบคุณมากๆเลยนะครับ เหนืออีสานกลางใต้นะครับตอนออกตะวันตกแล้วก็ต่างประเทศนะทักทายกันเข้ามาหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างป้าจี๊ดมาแล้วนะครับจากอุตรดิตถ์ของเรานะครับนะฮะ อุตรดิตถ์อยู่ไม่ไกลจากพิษณุโลกเลยนะครับมีโอกาสคงไป ที่อุตรดิตถ์แล้วป้าจี๊ดมาเจอกันหน่อยนะครับถ้ามีโอกาสเราได้เจอกันนะครับตอนนี้มีใครอยู่กับเราบ้างครับเป็นอย่างไรกันบ้างสัญญาณนะครับ พระสมุทรเจดีย์มาแล้วนะฮะคุณชนาภาขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะของเราภาคเหนืออีสานใต้นะฮะอ่าอยู่ที่ไหนกันบ้างครับอยุธยามาแล้วนะครับคุณรุ่งนภานะครับอยุธยานะฮะที่ที่ผมเติบโตมาแล้วก็อยู่กับจังหวัดนี้ค่อนข้างที่จะยาวนานที่สุดเลยมั้งนะครับตั้งแต่ตอนเรียนนะครับคุณเพลินจิตมาแล้วนะครับผมนะครับคนวิเศษรายงานตัวแล้วนะครับคุณ ทัชกรนะครับคุณกุ้งเข้ามาแล้วจากราชบุรีนะครับแอนโซโลมาแล้วเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆคุณยุพินก็มาแล้วนะฮะ วันนี้ผมกำลังเดินทางกลับจาก ภารกิจที่เดินทางไปฟังพระสวดอภิธรรมนะฮะใน งานศพของคุณแม่ของแฟนคลับนะครับของ แฟนคลับเราที่รู้จักกันมายาวนานนะครับก็ที่วัดด่านนะฮะตรงพระรามสามเสร็จภารกิจเสร็จก็กำลังเดินทางกลับ นะฮะก็อย่างที่บอกครับอยู่บนรถก็อาจจะมืดๆหน่อยนะฮะแล้วก็มือไม้สั่นๆอยู่ด้วยเพราะว่าถนนตกหลุมตกร่องบ้างถนนก็ตกหลุมตกร่องก็เป็นเช่นนี้แหละนะครับ เมื่อวานนี้เราพูดกันไปนิดนึงนะครับที่มีแฟนคลับของเรานะของอาจารย์ถามว่าลุงตู่แกจะฉีดวัคซีนไหมวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนเข้าประชุมคณะมนตรีนะครับ ลุงตู่แล้วก็คณะมนตรีก็ได้ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาไปการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเช้านี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มี มติที่ประชุมหลายเรื่องของจากคณะมนตรีนะครับที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับคงเป็นข่าวดีสำหรับ มติในเรื่องนี้นั่นก็คือทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการ จะ เขาเรียกอะไรจะจะ รับลูกจ้างประจำที่เป็นลูกจ้างประจำนะครับของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบรรจุเข้าเป็นข้าราชการใหม่นะครับซึ่งถ้าจำได้นะครับโครงการที่บรรจุข้าราชการใหม่ของ กระทรวงสาธารณสุขนั้นมีมติมาตั้งแต่การประชุมเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับแต่ว่าในจำนวนทั้งหมด สาม สามหมื่น กว่า ตำแหน่งเนี่ยก็ยังบรรจุได้ไม่ครบนะครับก็มีการนำเอาเรื่องนี้เข้ามาในครม.อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีมติออกมา สามพัน กว่าตำแหน่งนะครับที่จะมีการบรรจุเป็นข้าราชการใหม่นะครับโดยโดยกำหนดไปที่ลูกจ้างประจำนะครับเอาลูกจ้างประจำของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับ มาบรรจุเป็นข้าราชการก็ส่วนรายละเอียดนั้น ก็คงติดตามข่าวกันไป เรื่อยๆนะครับแต่ว่านี่ผมเอามติครม.ที่มาพูดคุยให้ฟังนะครับนะฮะ พี่ไม้ถามว่าอาจารย์จักรได้ฉีดวัคซีนหรือยังยังครับผมยังไม่ถึงเขาผมยังไม่ถึงคิวเลยนะคุณไก่พัทลุงมาแล้วจากภาคใต้ขอบคุณมากๆเลยครับคุณวิเชียนนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์เป็นคนดีของประเทศไทยกราบขอบพระคุณมากๆนะครับคุณแอนเข้ามาแล้วอาจารย์น่ารักตลอดขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมแชร์ผมด้วยนะครับนะคุณสมสุขแชร์แล้วนะครับนะแชร์ให้ด้วยขอบคุณมากเลยอยู่ที่ภูเก็ตภูเก็ตบรรยากาศยังเงียบเหงาอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้ไปสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ก็จะพิษจะโควิดนี่แหละแต่ผมผมก็ยังประเมินว่าสถานการณ์น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่าเรื่องของวัคซีนก็จะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆแล้ววัคซีนสำหรับ คนละโลกนะคนทั้งโลกก็เริ่มที่จะมากขึ้นเรื่อยๆหลายประเทศก็เริ่มที่จะผลิตวัคซีนของตัวเองแล้วก็ มีการนำมาฉีดให้กับ ประชาชนของตัวเองนั้นอนาคตเมื่อทุกคนได้รับวัคซีนมากขึ้นนะครับการที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวก็น่าจะเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะครับพี่ไม้บอกว่าจบจากราชภัฏแล้วเป็นยังไงครับ ก็ก็ก็ได้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับ ผู้ที่จบจากที่อื่นเลยนะครับสถาบัน เป็นเพียงแค่ เป็นเพียงแค่ตัวว่าอะไรนะสถานที่ที่มอบมอบใบปริญญาให้เราผมเองผมก็จบ โรงเรียนวัดขอนชะโงกเขียววิมลราชอุปถัมภ์จบชั้นประถมยังไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องแบบนี้นั้นเรื่องของ จบที่ไหนไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่จบแล้วเป็นคนดีหรือเปล่านะฮะนี่คือเรื่องสำคัญแม้กระทั่งจบสถาบันเดียวกันหลักสูตรเดียวกันรุ่นเดียวกันนะฮะยังยังมีพฤติกรรมที่ต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยในเรื่องของตัวบุคคลนะฮะซะด้วยสิครับ คุณสยามบอกกำลังจะเดินทางไปไหนเพิ่งกลับจากงานฟังพระสวดอภิธรรมศพนะครับนะฮะคุณธนพัฒน์บอกว่าอาจารย์อัปเดตให้แฟนคลับได้รู้ตลอดนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากครับที่ยังยังสิ่งที่บอกไปเป็นประโยชน์กับกับแฟนคลับแฟนรายการก็จะจะหยิบเอาเรื่องนี้มา มา แนะให้มาบอกให้เขาว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรกันบ้างที่มีความก้าวหน้านะครับ คุณแอนบอกว่าขับรถปลอดภัยนะขอบคุณมากๆครับนะฮะคุณเควินนะครับนะฮะ เอ่อสวิตเซอร์แลนด์ประชากรแปดล้านคนแต่จุดจุดจุด จากสวิตเซอร์แลนด์ของเราแต่จุดจุดจุดคืออะไรเอ่ยนะ คุณกองการสวัสดีครับคุณหนูพินมาแล้วนะครับคุณโคนเข้ามาแล้วเช่นกันนะครับคุณสศิชานครปฐมนะครับพรุ่งนี้ผมเดินทางไปที่จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับพรุ่งนี้จะอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับพรุ่งนี้คงได้ทำรายการจากจังหวัดเพชรบูรณ์แน่ๆนะครับก็จะไป ลงพื้นที่ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏ เพชรบูรณ์แล้วก็จะไปต่อที่ งานวิจัยงานผลงานของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะที่ทำกับที่บริษัทเขาค้อเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนเรื่องที่จะหยิบเป็นอุทาหรณ์เล็กๆนะฮะก็คือเรื่องของ กรณีที่ มีการ ลุกขึ้นอ่านแถลงการแล้วก็ชี้นิ้ว ชี้หน้าไปที่ผู้พิพากษาใน ศาลเนี่ยนะครับของกรณีของคุณเพนกวินนะครับ พฤติกรรมแบบนี้ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าเป็นพฤติกรรมที่ที่ผ่านมาในเมืองไทยไม่เคยมีใครทำแบบนี้เลยนะครับเพราะว่า ศาลนั้นถือว่าเป็นสถานที่ที่มีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนแล้วก็ ไม่ว่าเกิดความขัดแย้งอย่างไรก็ทุกอย่างจะไปจบลงที่ศาล ถ้าเราไม่ไม่ยอม ให้เรื่องมันจบลงที่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย สังคมจะอยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีที่สุดท้ายที่คือการตัดสินนะครับดังนั้นการที่ลุกขึ้นอ่านแถลงการ แล้วก็ทำแบบนั้นนะครับก็โอกาสสูงมากนะครับที่จะโดนความผิดในเรื่องของการละเมิดอำนาจศาล ซึ่งตรงนี้ผมเป็นห่วงเป็นใยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการที่จะ คัดค้านหรือว่ากระบวนการที่จะทำเพื่อให้ แสดงความคิดของตัวเองเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีนะครับแต่ว่า วิธีการที่ทำแบบนี้ ก็เป็นห่วงน้องๆนะครับจริงๆแล้วภาพแบบนี้เป็นภาพที่น่าจะเกิดผลเสียมากกว่าเกิดว่าได้ผลดีนะครับก็ก็ หยิบเอาประเด็นนี้ขึ้นมาก็คือเมื่อท่านเดินทางไปศาลท่านอย่าลืมนะครับ ผู้พิพากษานั้น มีเขาเรียกว่าอยู่ในสารภาพที่มีกฎหมายรองรับในฐานะที่ตัวเองเคยผมเคยเป็น ทนายความอยู่แม้จะเป็นช่วงสั้นๆนะฮะเราก็จะถูกหล่อหลอมสำหรับคนที่เรียนกฎหมายเรียน วิธีการพิจารณาคดีความเรียนจนกระทั่งไปสอบได้ตั๋วทนายเนี่ยเราก็จะ รับรู้เรื่องแบบนี้นะฮะผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่เป็นข่าวออกมาก็เป็นภาพที่ค่อนข้างที่น่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็คิดว่า ถ้าศาลไม่ดำเนินการใดๆเนี่ยนะฮะก็ถือว่า คงไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนักผมเลยคิดว่าประเด็นนี้นะครับศาลก็คงจะต้องดำเนินการอยู่แล้วเพราะว่าถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลแต่ว่าจะผิดในเรื่องไหนอย่างไรนั้นก็คงต้องว่ากันไปนะครับนะฮะ คุณคิมบอกว่าเพิ่งเห็นรุ่นนี้แหละค่ะที่ไม่กลัวไม่เกรงศาลเลยนะครับ ก็ก็เป็นห่วงนะ <laughs> ด้วยความเป็นด้วยความที่เป็นอาจารย์นะฮะ ผมเป็นทั้งอาจารย์สอนหนังสือเคยเป็นทนายความแล้วก็ ก็เลยค่อนข้างที่กังวลนะฮะเรื่องแบบนี้ไม่อยากให้ ไม่อยากให้เป็นเป็นแบบอย่างนะฮะเพราะว่าเป็นแบบอย่างที่ ที่จะเกิดความผิดพลาดแล้วก็เกิดผลเสียมากๆกับตัวคนทำ กองเชียร์นะมันมันมันรอดอยู่แล้วครับกองเชียร์บอกเก๊ใช่เลยถูกต้องดีแล้ว กล้าจังเลยเจ๋งจังเลยคุณเป็นฮีโร่กองเชียร์น่ะ เขาไม่ได้ถูกดำเนินคดีด้วยนี่ครับกองเชียร์ไม่ได้อยู่ในในเรือนจำกองเชียร์ไม่ได้ถูก ลงโทษเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า อย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดกับตัวเราหรือคนใกล้ชิดเรานะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องที่ นานาอารยประเทศเนี่ย ก็ให้ความเคารพในเรื่องของอำนาจศาลและยิ่งถ้าเกิดยิ่งถ้าเราเรียกร้องคำว่าประชาธิปไตยเนี่ย อำนาจสามอำนาจใน ในประชาธิปไตยเนี่ยก็คือหนึ่งนั้นคืออำนาจตุลาการเนี่ยซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดข้อขัดแย้งแล้วมันต้องจบลงที่อำนาจตุลาการอยู่แล้วนะครับนะฮะก็ก็ดูกันไปแบบนี้นะครับก็เลยหยิบเรื่องนี้มาพูดจากันนะครับนะฮะ <laughs> คุณคุณม้วยบอกว่าอาจารย์วันนี้อยู่ในรถอีกแล้วนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยขอบคุณมากไลฟ์สดกันไม่ได้ขับเองไม่ได้ขับเองครับถ้าขับรถไม่กล้าไลฟ์หรอกครับเพราะถ้าขับเองไลฟ์เนี่ยมันจะกลายเป็นผิดกฎหมายด้วยแหละนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้ขับเองนะครับแต่ว่านั่งนั่งทำไลฟ์ไปนะครับนั้นก็สบายใจได้นะครับว่าผมไม่ทำผิดกฎหมายนะ <laughs> นะขอบคุณความห่วงใยนะครับ คุณ บุญทิพย์แชร์ให้ผมด้วยขอบคุณมากบอกถึงเวลาโดดเดี่ยวแล้วค่ะอาจารย์โอเคนะครับ ยิ่งตัดโอกาสจะได้ประกันตัว ก็ก็คุณวงสวัสดิ์นะครับก็ เป็นเหตุได้นะครับนะฮะหลายอย่างก็คือ เรื่องแบบนี้ มันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเรื่องเอากฎหมายมาปิดปากใครนะครับ กฎหมายน่ะมันมีไว้ถ้าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายมันกฎหมายนั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้ อย่างที่ผมพูดเสมอครับมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ต่อให้คนที่ผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ต้องถูกประหารชีวิต ผมก็ไม่กังวลสำหรับผมเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้กระทำความผิดเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ถ้าคนไม่ได้ทำผิดเนี่ยกฎหมายก็เข้ามาทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะกฎหมายบัญญัติไว้เพื่อลงโทษคนทำผิด นะถ้าผมไม่ได้ทำผิดผมก็ไม่เคยที่จะกังวลอะไรและผมก็เชื่อว่า แฟนคลับของอาจารย์ก็คงคิดเหมือนอาจารย์ก็คือว่า ต่อให้ลงโทษหนักแค่ไหนเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เอ่อ ริดรอนอะไรเราเลยเพราะเราไม่ได้ไปทำอะไรผิดนะฮะเพราะนั้น มันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าที่ที่จะไป ต่อว่าต่อขานเรื่องอื่นๆอันนี้เราพูดด้วยเหตุด้วยผลนะอันนี้ผมพูดด้วยเหตุด้วยผลแล้วผมก็เชื่อว่าหลายท่านคงคงคิดไปในทิศทางเดียวกับที่ผมคิดเช่นกันนะครับนะฮะ เอาละครับวันนี้ขออนุญาตที่จะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามนะฮะผมคงจะจัดรายการกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์และจะมาเล่าให้ฟังว่าเพชรบูรณ์นั้นอากาศเป็นเช่นไรวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินี ที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน